ครับ สวัสดีครับ
ค่ะในส่วนของตลาดหุ้นไทยนะคะก็วิ่งไปปรื๊ดหนึ่งตอนนี้ก็ถอยปราบหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ ก็เป็นลักษณะของการ sideway ในกรอบนะครับเป็น
ค่ะ
ลงนะครับ มีดีดขึ้น
ค่ะ
มีขายนะครับ เพราะฉะนั้นภาพในอีกสัก 2-3 วันนะครับ
ค่ะ
น่าจะอยู่แถวๆ 1,550 นะครับ เพื่อสร้างฐานนะครับผมสำหรับตัวของ Set Index ครับผม
ค่ะ 1,550 สร้างฐานนะคะ
ใช่ครับ
มันก็เนาะมันอยู่ตรงนี้เองฟึบฟึบฟึบเนาะ
ครับ ใช่ครับ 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 ก็ตรงนี้ถือว่าในแง่ของการปรับฐานตรงนี้ผมคิดว่าไม่น่ากังวลนะครับสำหรับแรงขายนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อย่างน้อยๆเราเห็นข้อดีก็คือวันนี้เนี่ยมีแบงค์นะครับเข้ามาช่วยนะครับ ดันให้ Set Index เนี่ย มีการทดสอบ 1,550 ซึ่ง ในแง่ของภาพทางเทคนิคยังถือว่ายังอยู่ในภาพที่ดีอยู่ครับ
ค่ะมีแบงค์ประคองตลาดอยู่นะคะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะอ่ะ ทีนี้เราก็มาดูหุ้นที่เราตามเมื่อเช้ากันนะคะ
ครับ
ก็ถือครองในส่วนของตัวใหญ่ๆไว้ก่อนต่อเนื่องไหมคะ
ยังคิดว่าหุ้นขนาดใหญ่นะครับ ยังสามารถถือได้นะครับ แล้วก็คนที่ยังไม่ได้ซื้อก็เป็นจังหวะในการเข้ารับนะครับ ในจังหวะอ่อนตัวนะครับผม
ค่ะ
ส่วนหุ้นในแง่ของภาพทางเทคนิคนะครับ อาจจะอืดๆนิดนึงนะครับ เพียงแต่ว่าภาพ
ค่ะ
ยังเขาเรียกว่ายังสามารถมีโอกาสนะครับ ที่จะขยับตัวเนี่ยขึ้นได้ต่อนะครับ AJP นะครับสร้างฐานแถวๆ 9 บาทก็
ไฟดับไหมเนี่ยฝนตกฝนฟ้าคะนองนะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวตามกันไปกับคุณธีรศักดิ์ AJP นะคะก็เป็นหุ้นทางด้านเทคนิคนะคะทางด้านคุณธีรศักดิ์แนะนำเมื่อเช้านี้เทคนิคดูวอลุ่มแล้วก็เส้นค่าเฉลี่ยที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้ AJP อยู่ที่9บาท10สตางค์นะคะเมื่อเช้าอยู่ที่9บาท20นะคะคุณธีรศักดิ์คะ
200 วันได้นะครับฮัลโหลครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ยังมีโอกาสนะครับที่จะดีดตัวเหนือเส้น 200 วันนะครับสำหรับ AJP นะครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับ
ราคา
ก็คือตัวของ
ค่ะ
EMC นะครับ ทดสอบ 0.95 แล้วย่อนะครับแต่ว่าแรงขายไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นยังสามารถคาดหวังการกลับขึ้นมาทะลุ 0.95 ได้นะครับสำหรับ
แต่ตอนนี้ย่อมา 92 สตางค์นะคะ
EMC ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ มันทดสอบเส้น 200 วันแล้วก็ย่อลงมาตรงนี้วอลุ่มน้อยนะครับ คิดว่ายังมีโอกาสที่จะฟื้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลับขึ้นมาทะลุเส้นค่าเฉลี่ย 200 วัน ถ้าไม่หลุด 0.90 นะครับสำหรับ EMC ครับผม
ตัวเทรดเนาะ
ใช่ครับ
ได้ค่ะ ค่ะแล้วมีตัวไหนอีกไหมคะสำหรับตอนเย็นที่เราเก็บพรุ่งนี้นะคะ
ตัวที่มีฟอร์มทางเทคนิคนะครับ ชอบตัวของ TIPCO ครับผม
ทิป ทิปโก้
น้ำผลไม้นะครับ
อ๋อน้ำผลไม้นะคะ
ครับผมตัวของ TIPCO นะครับในภาพใหญ่เนี่ยเขามีการเบรกกรอบแนวโน้มขาลงนะครับที่ 8.30 นะครับขึ้นมาได้แล้วนะครับ ช่วงสั้นนะครับลุ้นทดสอบ 9 บาทได้เลยครับ
ตัวนี้ตัวลูกของเขาทิสโก้เอ้ยตัวทัสโก้ใช่ไหมคะ
มันเขาเรียกว่ามีการไปถือหุ้นนะครับในตัวของ
ใช่ใช่
Tasco นะครับผม
ทัสโก้ขึ้นเยอะมากเลย
ครับถ้าคิดในแง่ของ value นะครับ ตัวของ TIPCO ตอนนี้เนี่ย ถ้าเขาเรียกว่าถือ Tasco อยู่นะครับ38 ล้านหุ้นนะครับ valuation ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับเราซื้อตรงนี้เนี่ยได้
ค่ะ อืม
Tasco นะครับได้ Tasco มาแต่ว่าได้
อืม
TIPCO ในธุรกิจของ TIPCO เนี่ยฟรีเลยครับผม
อืมอ๋อได้ราคาของทัสโก้มา8 บาทเลยนะฮะ
8.40 บาทตรงได้ราคาของ Tasco ที่111เนี่ยครับผมแต่ว่าไอตัวธุรกิจน้ำผลไม้เขาเนี่ยได้ฟรีเลยครับผม
ค่ะอ๋อ 111 อืมโอเคโอเคเพราะเขาไปถือหุ้นเยอะแล้วมูลค่าของหุ้นที่ถือไว้มันพุ่งขึ้นนะฮะ
ครับ พุ่งขึ้นเยอะมากนะครับเยอะมากเลยครับ
อืมขึ้นคนหูดับตับไหมนะฮะตับไหม
ครับงั้นก็ช่วงสั้น9บาทมีส่งขึ้นทดสอบครับผม
ค่ะ โอเค9 บาททรงได้นะฮะ
ครับ
Stop loss ตรงไหนคะตัวนี้
โอ้ stop loss ลงซื้อเพิ่มได้ไหมครับ
มันไม่รู้อะก็เอา stop มาให้ก่อนกันละกัน
ลงขอซื้อเพิ่มนะครับที่8บาทนะครับ
<laughs> ต้นทุน8 บาทนะคะ
ลงซื้อเพิ่ม8บาทครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ได้ค่ะอ่ะนั่นก็ตัวตามที่เกิดขึ้นนะคะค่ะตัวในกระดานตอนนี้ที่มอง value ตัวปตท GC เป็นยังไงบ้างคะ57 บาทอันดับหนึ่ง
ครับโอ้ GC นะครับย่อแรงนิดหนึ่งนะครับตัวของ GC นะครับวันนี้เป็นหน้าของการย่อค่อนข้างลึกนะครับ
ค่ะ
แนวรับที่เมื่อเช้าดูไว้ที่58นะครับตอนนี้ หลุดลงมานะครับแล้วก็ดู57อยู่นะครับทีนี้ในแง่ของความเสี่ยงนะครับภาพใหญ่ของ GC เนี่ย ในแง่ของการย่อนะครับจะมีรับสำคัญนะครับอยู่ที่56บาทนะครับถ้าย่อลงมาตรงนั้นผมดูเป็นจังหวะสำหรับการเข้ารับเพิ่มนะครับคิดว่า
ค่ะ 56ถ้วนๆเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับจากที่58ที่ดูกันเมื่อเช้านะครับเพราะว่าเชื่อว่าน่าจะกลับขึ้นมาทะลุ60ได้นะครับทีนี้ถ้าย่อลงมาอีกทีนึงติดอยู่58ขอซื้อเพิ่มที่56ได้ครับสำหรับ
อืม
PTTGC ครับผม
แนวรับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะ ส่วนตัวที่วิ่งกลับมาในตอนนี้คือ Advance แล้วคะ
Advance นะครับได้ครับเดี๋ยวไล่ดูนะครับ
อันดับ1กับอันดับ2นะคุณผู้ชมตอนนี้
Advance ในภาพใหญ่ผมดูเป็น sideway นะครับแนวต้านที่250กับ252นะครับถ้าขึ้นไปทดสอบตรงนั้นจะเป็นจังหวะขายก่อนครับแล้วเดี๋ยวมีแนวรับนะครับอยู่ที่235นะครับสำหรับตัวของ Advance ครับ
อืม ก็ซื้อเพิ่มซื้ออะไรไหมคะ
อ๋อตัวนี้ดูภาพเป็น sideway ขึ้นไปดูขายแล้วลงมารับคืนครับผม
อืมได้ค่ะ ถ้าเป็น sideway นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเอาออกได้แล้ว GC อะน้อง <laughs> พูดไป advance แล้วยังแค่ GC นะคะเดี๋ยวไม่เป็นไร ทีนี้เราก็ตามในส่วนของหุ้น ตัวใดอีกไหมในกระดานที่น่าสนใจตอนนี้
ในกระดานนะครับมันเป็นเรื่องของการ sideway ครับผมว่าก็เน้นเป็นที่ตัวใหญ่นะครับถ้าย่อลงมาเก็บนะครับแล้วก็เก็งกำไรในตัวของ
ค่ะค่ะ
TIPCO นะครับ
ค่ะ
ส่วน AJP กับ EMC ก็ลุ้นอีกสักวันสองวันผมว่ายังมีทรงที่จะกลับขึ้นมาได้ครับผม
ตลาดแนวรับก็อยู่ที่ 1,545
1,544 นะครับ
44ไปอีกสี่ห้า
มันเป็นโลที่ทำไว้2วันละนะครับผมแล้วก็แนวต้านเนี่ยผมคิดว่า 1,560 มีโอกาสได้ขึ้นทดสอบนะครับผมวันนี้
ค่ะค่ะ
take profit ในกลุ่มพลังงานลงมาผมคิดว่าไม่น่ากังวลเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีแบงค์ขึ้นมาช่วยแล้วเพราะนั้นภาพน่าจะเป็นในกรอบขาขึ้นนะครับแล้วก็ลุ้นไปทดสอบ
ได้
1590 ถึง 1,600 เลยนะครับมีโอกาสครับ
ค่ะอ่ะทีนี้ไปดูซีรีส์ M เลยนะคะ เมื่อเช้าก็ให้ลองในบริเวณนี้พอดีเลย แล้วก็ขึ้นไปสูงสุด 1,028
ใช่ครับก็มีดีดขึ้นมานิดนึงนะครับภาพคงเป็น
ค่ะ
sideway นะครับถ้าไม่หลุด 1,020 นะครับตรงนี้ผมยังดูเป็นเรื่องของการย่อ long นะครับเพราะว่า มันเป็นเขาเรียกว่าแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับในภาพทางเทคนิคครับผม
ค่ะค่ะอ่ะได้ค่ะ ทอง
ทองนะครับทอง
ค่ะเชิญทองเลยนะคะ
นะครับทองก็ยังเป็นในเขาเรียกว่าเป็นขาขึ้นอยู่นะครับมีก็ยังคิดว่า
มีปากกา
Open Long นะครับยังได้นะครับแล้วก็แนวต้าน 18,900 ครับผมเป็นแนวต้านครับ
19,000
18,900 ก่อนครับ 18,900 ครับ
อ๋อพี่จำได้แต่ 19,000
19,000 มีโอกาสนะครับมีโอกาสแต่ว่าช่วงสั้นทดสอบตรง 18,900 เนี่ยมันจะมีแรง Take Profit ออกมาในช่วงสั้นก่อนครับ
Take profit ไปช่วงสั้นก่อนนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทองคำ take profit เนาะ เดี๋ยวรอรุ่นพรุ่งนี้ต่อนะสำหรับตลาดใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะ sideway แถวๆนี้นะครับแล้วก็ลุ้นในทิศทางขาขึ้นได้ครับ
ได้ค่ะอ่ะ ก็เจอกันพรุ่งนี้กันแล้วกันเนาะ
โอเคครับสวัสดี
จ้า